สภาพความยากลำบากของผู้ใช้วีลแชร์แบบนี้เป็นผลมาจากการที่รถไฟฟ้า BTS ไม่ยอมสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างลิฟต์และทางเชื่อมระหว่างสถานีไว้รองรับผู้พิการ ทั้งๆที่รถไฟฟ้า BTS เป็นหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงและใช้บริการได้
ก็ บางสถานีมีลิฟต์บางสถานีไม่มีลิฟต์นะครับ คนพิการเรียกได้ว่า ไม่ได้หวังที่จะเดินทางโดย BTS เลย ต้นทางขึ้นได้แล้วปลายทางก็ลงไม่ได้เห็นไหมครับไปไหนก็ไม่ได้ บางสถานีไปได้แต่โดนบันไดเลื่อนลิฟต์ไม่มีก็ลงไม่ได้อีกครับไม่สามารถไปไหนได้เลย
ปัจจุบันรถไฟฟ้า BTS มีทั้งหมด 23 สถานี แต่กลับมีการติดตั้งลิฟต์เพียงแค่ 5 สถานีเท่านั้น จากการถูกจำกัดสิทธิ์ในการเข้าถึงของผู้พิการนี้ทำให้เครือข่ายผู้พิการต้องยื่นฟ้องกรุงเทพมหานครและบริษัทระบบขนส่งมวลชนจำกัดต่อศาลปกครองเรียกร้องขอความเท่าเทียมในการใช้บริการสาธารณะแม้จะถูกศาลปกครองกลางยกฟ้องมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เครือข่ายผู้พิการกลับไม่ย่อท้อยังคงสู้ต่อไปจนในที่สุดวันนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งพิพากษาให้เครือข่ายผู้พิการชนะคดีและรถไฟฟ้า BTS จะต้องสร้างลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการ คำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดในวันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นค่ะว่าการยืนหยัดต่อสู้ของผู้พิการมานานกว่า 20 ปีไม่สูญเปล่าค่ะ แกนนำเครือข่ายผู้พิการเปิดเผยความรู้สึกหลังฟังคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดว่ารู้สึกดีใจและตื้นตันใจที่ความพยายามของผู้พิการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคม
คือเมื่อฟังคำสั่งศาลแล้วก็ชัดเจนนะครับว่า ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานของเอกชนที่ได้รับสัมปทานจากรัฐ จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนพิการหรือเรื่องอื่นๆคำสั่งของศาลวันนี้ชัดเจนนะครับว่าคำว่าประโยชน์สาธารณะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ผลจากคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดทำให้สถานีรถไฟฟ้า BTS ต้องสร้างลิฟต์และทางเชื่อมให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปี นับจากวันนี้เป็นต้นไป พิษณุเล็กประทุมถ่ายภาพ รัตนาภรณ์ ทานน้ำ ไบรท์นิวส์รายงาน